ผญาจีบสาว นางเอ๋ย เห็นว่าทุกข์ย้อนย้อน นอนเฮือนอย่ายันแก้มหลายเน้อ อ้ายบ่แก้มดอกข้าว แต่คำเว้าแก้มทุกคน อ้ายนี้แนวน้ำแบ้ หากินไกลถิ่น มาพบพุ่มหมากเขือ มาพบเครือหมากแข้ง มาพบแซงหมากพร้าว คราวนี้บ่อยากหนีแท้ใด ให้น้องอดสาเลี้ยง ควายโซ่ไว้ท่าหาแน่เด้อ บาดว่าหามาฮอดแล้ว จั่งวางถิ่มให้หากิน นางเอ๋ย เจ้าผู้หงคำฝ้าย บ่หมายง่อยต้นไม้ต่ำแท้หนอ เบ็ดใส่ไม้แก่นสูง เบ็ดใส่ยูงแก่นร้อน เบ็ดใส่ขอนแก่นแต้ ลำดั้วก็จึงง่อยซั้นบ่ อ้ายนี้ตกกะเทินว่าได้กำคอแข้ บ่วางมือให้หางฟาด ตกกะเทินได้กำคอกะทาง บ่วางให้แก่ผู้ใด นางเอ๋ย อ้ายนี้ตกกะเทินได้ลงลายม้วน บ่เป็นบุงให้เป็นตาสาแล้ว คันบ่เป็นกาซ่าสิเป็นของใส่ปา แพงเอ๋ย คันตมติดเอาตมล้าง ลงเหือให้มันหม่น คันน้ำติดเอาน้ำล้าง แถมซ้ำให้ตื่มงาม อ้ายนี้เป็นดังควายดอนน้อย หลงฮอยเจ้าผากแม่ นางบ่ลกหญ้าป้อน น้องบ่ถอนหญ้าเลี้ยง ควายน้อยส่วนสิตายแท้แล้ว เจ้าผู้เมือวังหวัง บ่เหลียวหลังเอิ้นสั่งพะนางเอ๋ย คันบ่เอิ้นสั่งใกล้ก็พอเอิ้นสั่งไกลแด่นา อ้ายนี้เป็นดังเกียนสาลีฮ้าง บ่มีงัวมาเทียมแอ่ง คันแม่นควายบ่เทียมแก่ให้ เกียนสิค้างโคกกะเทินนี่แหล้ว คิดเด คิดไปหลังนับมื้อยุ่ง คือยุงอยู่ในป่า คิดไปหลายนับมื้อพ้อ พ้อไห้อยู่ซุยาม นางเอ๋ย อ้ายเจ็บอกปานไฟไหม้ เจ็บใจปานฟ้าผ่า เจ็บตาปานถูกค้อน คะเนินป้ำเจ้าต้อยตี